ผมเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับด้วยวันนี้ ทางสภากาชาดไทยนะครับโดย เหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารร่วมกับจังหวัดมุกดาหารนะครับได้จัด มีพิธีในโครงการบ้านกาชาดสร้างสุขบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชาของจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ซึ่งในวันนี้นะครับจะได้มอบให้กับนางบุญหลายศรีลาโคตรบ้าน โพนสว่างนะครับตำบลดงเย็นซึ่งวันนี้จะขออนุญาตนะครับซึ่งหลายท่านชาวบ้านเราอาจจะไม่เคยเห็นหน้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นะครับก็จะขออนุญาตแนะนำส่วนราชการนะครับ ในลำดับนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารครับท่านวรญาณบุญนราชครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารครับท่านอัญชลีกันมาพิจิตรครับ นายสมพงษ์คุ้มสุวรรณนายอำเภอเมืองมุกดาหารครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นครับนายอุทินจันทโสมครับ ท่านนายกสโมสรไลออนส์มุกดาหารครับนายสนองแสนสิทธิ์ครับ และพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอีกนะครับทั้งในหัวหน้าส่วนจังหวัดและอำเภอได้หลายท่านนะครับวันนี้ที่ไม่ได้มาที่ได้มาร่วมตรงนี้นะครับที่ไม่ได้มาท่านก็ส่งตัวแทนมานะครับขออนุญาตตัวแทนจาก หัวหน้าส่วนจังหวัดและหัวหน้าส่วนจังหวัดครับขออนุญาตท่าน โชว์ตัวด้วยครับ ชาวบ้านเราจะได้ เห็นหน้าค่าตาของพวกเราตัวแทนจากส่วนอำเภอครับขออนุญาตครับจากทางอำเภอครับ นะครับ
นายกเหล่ากาชาด จังหวัดมุกดาหารรวมทั้งคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้งระดับจังหวัด และระดับอำเภอ ท่านนายกองค์การ นายก เทศมนตรีตำบลดงเย็น ผู้บริหารท้องถิ่น พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร วันนี้มี ความรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกิจกรรมโครงการบ้านกาชาดสร้างสุขบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชา จังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็คงจะมีความปลื้มใจปิติใจนะครับ ที่เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แม้ว่าไม่ใช่ทั้งหมด แต่ทุกคนมีส่วนร่วมกันในการที่ทำให้ บ้านหลังนี้ มันเกิดขึ้นได้จริงๆ และก็จะไม่ใช่เฉพาะท่านที่นั่งอยู่ที่นี่เท่านั้นเองนะครับ ที่มีส่วนร่วมทำให้บ้านหลังนี้เกิดขึ้น
ที่สองนั้นนะครับ ไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นตอนนี้อาศัยอยู่ด้วยกัน 3 คน มีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นลูกคนสุดท้องนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ก็จะช่วยกันประกอบอาชีพนะครับประกอบคุณงามความดี
โอเคครับ
ตามพิธีมอบบ้านให้กับนางบุญหลายนะครับที่บ้านโพนสว่างนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มอบบ้านปันสุขนะครับ
ใครอยากอยู่ใกล้ผู้ว่าก็เชิญเด้อ